สวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวโชติก็ ออกหมายตกปลาคือเก่าครับ มื้อนี้มากับเซียนตาครับผม หมายเดิมครับพี่น้อง หมายคลองกอลอยครับ มีพี่น้องถามมาหลาย มาได้เลยครับ หมายนี้ แต่มันสิตกบ่ได้หลายคนบ่ได้ครับ ที่ตกมันก็ หน่อยครับผม เลิกงานมากอะ ตกเบ็ดจักหน่อยครับผมก่อนไปนอน มันก็เป็นความสุขอีกอย่างหนึ่งครับพี่น้องมักไผมักมันครับผม บรรยากาศมื้อนี้ก็ดีดีครับผม ฝนตกไป เกือบเบิดมื้อแล้วมื้อนี้ เพิ่งหยุดหว่างผมสิเลิกงานนะครับผม ฝนของมื้อนี้ ตกดีคัก หลังนี้มีอาการนะครับพี่น้อง อึบอยู่ครับผม โอ้ตัวใหญ่ครับผมตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับผม โอ้หลุดครับพี่น้อง เอาไหมครับผม